กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านกันอีกครั้งนะครับตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชมพี่ขอร้องแตกเถอะครับผมมาวันนี้ครับเราจะมาเล่นเกม Wild Bandito ครับผมเป็นเกมของค่าย PG นั่นเองครับเกมนี้เนี่ย ผมจะไม่ได้ค่อยได้เล่นบ่อยครับแต่ว่าวันนี้รู้สึกแบบอยากลองเล่นเกมเก่าๆบ้างเพราะเกมใหม่ๆเนี่ยก็เล่นมาเยอะแล้วครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่าเกมเก่าๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรารวยได้หรือเปล่าเพราะว่าเกมใหม่ๆเนี่ยผมรู้สึกแบบผมขาดทุนนะเรามา ลองเกมเก่าๆแบบรื้อฟื้นกันหน่อยครับก็จะ bet เหมือนเดิมครับตามสไตล์ของเราครั้งละ100วันนี้มาในทุน 13,000 บาทครับ การจะเข้าสู่ scatter ของ Wild Bandito เพื่อนๆต้องสะสม scatter ให้ได้เพียง3ตัวครับ3ตัวเท่านั้นแล้วก็ จะเข้าสู่ feature free spin กันเลย อันนี้จะมาในธีมคาวบอยครับผมสีก็แบบว่า ฝั่งแบบว่า เม็กซิกันหน่อยเม็กซิโกพูดผิด โอเค ว้าว พออย่างนี้มันแตกมันบึ๊บเลยไม่เหมือนพวกเกมใหม่มันแบบ นานๆทีครับจะมาแบบมาไม่ต่อเนื่องครับรอบนี้ก็จบไปที่ big win 2,000 ครับเพื่อนๆเราไปต่อดีกว่า เกมใหม่ๆผมรู้สึกกราฟิกสวยอย่างเดียวครับตัวเลขไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยมาลองพวกเกมเก่าๆกันบ้างครับ โอเค สวยครับ อย่างที่ลืมบอกเกมนี้ถ้าเรารางวัลแตกแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น Y นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะสังเกตดู Y แตกแล้ว อุ้ย scatter มาตัวเดียว โอเคเนี่ยครับ คูณ2แล้ว โอเค โอเคครับสวยคูณ4ไป แต่โอเคอยู่เนี่ยมันอย่างที่ผมบอกเกมเก่าๆมันแตกแล้วมันได้เยอะอย่างเกมที่แล้วครับถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วก็น่าจะเห็นว่าแบบ ไอเกม Supermarket Spree โหมันทำผมเจ็บมาก แล้วก็ไม่น่าจะย้อนไปขอเวลาทำใจสักระยะหนึ่งครับ เพราะแม่ เราเล่นละ120อ่ะแล้วมันได้ไม่คุ้มทุนครับ แต่อย่างนี้เนี่ยเรากดครั้งละ100เนี่ยบางทีเราได้110 120มันก็คือมันก็อย่างน้อยก็มีกำไรครับขาดทุนไม่มาก อันนี้มันมี Y การันตีด้วยแต่เกมพวกเกมใหม่ๆส่วนมาก Y จะไม่ค่อยมีครับ โอเค สวยครับ โอเคไปคูณ5แล้วจ้า เนี่ยไหมครับสังเกตเกมใหม่กับเกมเก่านี่เกมพวกเก่าๆเนี่ยสังเกตทุนเราจะไม่ลดหวบครับมันจะค่อยๆลดมีได้มีเสีย มันก็แล้วแต่ดวงที่เราจะกดต่อไป เกมใหม่นี่คือแบบ กดไปเรื่อยๆครับก็ลดเรื่อยๆแค่สำหรับ Supermarket Spree นะครับที่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ โอเค เงียบๆเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหสวยครับ ผมค่อนข้างจะชอบอีกเรื่องนึงผมค่อนข้างจะชอบเกมที่มีมากกว่า4เผ่าเพราะว่ามันกำลังพอดีอ้าวโอ้ เอ้า scatter มาอีกก็แจ๋วแจ๋วโอ้ยพูดผิดพูดถูกเลยทีเดียวเชียว โอเคมาอีก ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย โอเคครับยังได้อยู่เป็นวายก็แจ๋วครับแตกต่อเนื่องเตืองนอก จะผวนทำไมไผ่ทำมวลครับผมโอ้โหแตกต่อ อีก8รอบได้อยู่มั้ง โอเค โอ้มันเลยกึกยมันเลยกึกยเพียงโอ้ยตกใจเบิดคิดว่าได้กีตาร์ โอเค เจ๋วครับ ไปต่อดิรออะไรล่ะ ไปต่ออีกดิรออะไรล่ะ ไปต่อดิ จบแล้ว เหลืออีก6รอบแต่อันนี้ยังไม่จบแล้วได้ mega win 3,700 แบบไม่มีอะไรมากั้นครับผม มันแตกของมันเองฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ย เกือบเหมือนกันเกือบเหมือนกันได้เสียวครับ โอ้โห super mega win นะครับเพื่อนๆ 5,000 นะครับผม โอ้โหแม่ง แจ่มว่ะ รอบสุดท้ายจบแล้ว อู้อย่างคุ้มอ่ะ โอ้ยโอ้ย 11,000ครับทั้งหมด ว้าว ก็สำหรับใครอยากเล่นเกม Wild Benito ครับลิงก์จะอยู่ที่ใต้ description ครับเพื่อนๆลองตัดสินใจดูครับว่าจะเล่นหรือไม่เล่นครับผมไม่ได้สนับสนุนให้เล่นนะครับแต่ถ้าอยากจะลองก็แล้วแต่ท่านครับก็ยังไงฝากกด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยครับเกมหน้าผมจะไปเล่นเกมอะไรจะขาดทุนหรือได้กำไรเนี่ยฝากเพื่อนๆร่วมชมกันด้วยครับวันนี้บ๊ายบายครับผม